คลิปนี้จะพามาดูไอเดีย ดี ไอ วาย นะครับ เปลี่ยนโลสายไฟที่ผมซื้อมาประมาณ ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งโลครับ ให้เป็นที่นั่งเล่นนะครับ เป็นมุมนั่งเล่นนอนเล่นพักผ่อนได้ใต้ร่มไม้ลักษณะแบบนี้นะครับ โลสายไฟจริงๆจะมีหลายขนาดนะครับ ส่วนขนาดที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นขนาด หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ เวลาเราแกะโลสายไฟออกมาแล้วครับ ก็จะมีแผ่นไม้ใหญ่ๆอยู่สองแผ่น แล้วก็แผ่นไม้ที่อยู่ตรงกลางลักษณะแบบนี้อีกหลายแผ่นเลยนะครับ หลายสิบแผ่นเลย เราก็จะเอาทั้งสองส่วนนี้แหละครับ เอามาใช้งานในงานนี้นะครับ โดยเราจะเอาแผ่นไม้ที่เป็นโลสายไฟวงกลมครับ มาวางข้างล่างหนึ่งอันก่อน ส่วนเครื่องมือที่ผมจะใช้ในงานนี้หลักๆ ก็จะเป็นเซตดูโอของ Pumpkin ขนาด ยี่สิบ โวลต์ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวสว่านสามระบบ และก็ไขควงกระแทกไร้สายนะครับของ Pumpkin ซึ่งตัวนี้เขาจะมีมาในกล่องทั้งเซตเลยนะครับ มีสว่านไขควงกระแทกไร้สายนะครับ พร้อมกับตัวแท่นชาร์จแบตเตอรี่ สอง แอมป์อาว มาให้สองก้อน พร้อมที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวสว่านสามระบบไร้สายของ Pumpkin รุ่นนี้สามารถทำแรงบิดสูงสุดได้ หกสิบ นิวตันเมตรนะครับ ปรับความเร็วรอบได้ถึง สาม ระดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขันสกรู โหมดเจาะ หรือว่าเจาะกระแทก สามารถที่จะปรับใช้งานตามหน้างานได้เลยครับ ตัวที่สองก็จะเป็นตัวไขควงกระแทกไร้สายของ Pumpkin รุ่น ห้าศูนย์สามเก้าแปด นะครับ ตัวนี้สามารถทำแรงบิดสูงสุดได้ถึง สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับการใช้งานได้ถึง สี่ ระดับ มีโหมดการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเจาะไม้ โหมดเจาะเหล็กบางเหล็กหนา หรือว่าโหมดขันออกมีมาให้หมดนะครับ โดยผมจะกำหนดความสูงของตัวที่นั่งเราอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซนนะครับ ผมจะตัดตัวท่อนไม้เนี่ยมาวางบริเวณตรงกลาง จากนั้นก็จะใช้ตัวไขควงกระแทกของ Pumpkin นะ เปิดโหมดเจาะไม้หรือว่ายิงไม้นะครับ ยึดกับตัวแผ่นของโลสายไฟอันล่างเลยนะครับ ให้ตัวแท่งไม้ตัวนี้เป็นตัวแกนกลางที่จะกำหนดความสูง จากนั้นเราจะเอาตัวโลสายไฟอีกแผ่นหนึ่งนะครับ มาวางด้านบน กำหนดนะครับ ระยะให้มันตรงกันนะครับ โดยการใช้ระดับน้ำเนี่ยทาบทั้งหมด แล้วก็ยิงยึดด้วยตัวสกรูปลายสว่านนะครับ สกรูปลายสว่านเนี่ยจะยาวสักประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วนะครับ ยิงยึดเข้าไปเลย มันก็ทำให้ ไม้ทั้งสองแผ่นนี้ติดกันได้แน่นแล้วนะครับจากนั้นเราจะใช้ไม้ของโลสายไฟอีกส่วนหนึ่งครับ เอามาติดบริเวณโดยรอบ ซึ่งตรงนี้ผมจะใช้ไม้ความยาวทั้งแผ่นเลยเอามาติดนะครับ วิธีการยึดก็จะใช้เป็นการยึดด้วยสกรูนะครับ ผมจะใช้เป็นสว่านของ Pumpkin นะครับ ยิงเจาะรูนำไปก่อนเพื่อที่จะฝังหัวสกรู โดยการใช้ไขควงกระแทกยิงอัดเข้าไปทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างของตัวแผ่นไม้ที่เป็นโลสายไฟเลยนะครับ เพื่อให้มันติดแน่น ซึ่งตัวนี้ผมจะติดไปบริเวณสักเกือบครึ่งหนึ่งของตัววงกลมของตัวโลสายไฟครับโดยส่วนนี้เราจะใช้เป็นส่วนที่เราจะใช้เป็นพนักพิงหลังได้นะครับสำหรับการใช้งาน จากนั้นเราก็จะไปตัดไม้ครึ่งหนึ่งนะครับของความยาวเนี่ยเอามาติดบริเวณด้านหน้าส่วนที่เหลือให้เต็มพื้นที่เลยนะครับ วิธีการยึดก็เช่นเดิมโดยการ ใช้ตัวสกรูเนี่ยยิงยึดทั้งบนและล่าง มันก็จะทำให้ตัวไม้ทั้งหมดนะครับยึดติดกันได้แน่นนะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ เราก็จะได้เป็นที่นั่งลักษณะแบบนี้ออกมา พอมาถึงขั้นตอนนี้จริงๆก็คือสามารถใช้งานลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะขัดทาสีนะครับตามที่เราต้องการเพื่อทำให้ตัวที่นั่งของเราเนี่ยสามารถใช้งานทนแดดทนฝนได้นะ เพราะว่าเราใช้ภายนอกนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับจะเพิ่มงบประมาณนะไปสั่งตัดเป็น เป็นตัวเบาะหนังนะครับมาก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้ตัวที่นั่งของเราเนี่ยใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่ามันจะมีความนิ่มนะครับ สามารถที่จะมานั่งเล่นนอนเล่นนอนกลางวันอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ อย่างของผมเองเนี่ยก็เอาไว้ให้แม่ผมนะครับมานอนเล่นช่วงเวลากลางวันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเป็นไอเดียเป็นแนวทางง่ายๆนะครับสำหรับการเปลี่ยนโลสายไฟเอามาทำเป็นที่นั่งนะครับเป็นมุมพักผ่อนภายในบ้านได้นะครับ และสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องมือไว้ใช้งานนะครับ แนะนำเป็นชุดคู่หูดูโอของ Pumpkin คู่นี้เลยนะครับ ใช้งานได้ดีแล้วก็สามารถนำมาใช้ทำงาน ดี ไอ วาย ลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับ